ฮัลโหลครับ
โอ้ เมื่อวานนี้โทรหาพี่ไพบอกบ่าวที่
แม่นว่าวันหยุดว่าโทรหากัน
วันหยุดตัวไข้พร้อมแล้ว
บ่
เออ ฝันอยู่ เออ ลองเบิ่งอันกุมารไข่อยู่ในห้องพี่ไพมีสององค์อะนะ มาจากวัดเจ อันเจพุ้นละ มาจากภาคใต้พุ้นนะ หม่องพุ้นละ เจดีย์พุ้นละ
ครับ
ที่ดังๆ หั่นนะ เออ องค์บ่ใหญ่ดอก ก็เอาส่ำแขนพี่ไพนี่ล่ะ สององค์ ในห้องพระพี่ไพ เออ เพิ่นว่าเพิ่นไปกองสลากฝัน เออ เพิ่นว่า อันแม่ว่าซั่นไปกองสลากว่าซั่น ได้มาสามตัวว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้
เออ ฝัน ไปเบิ่งมาแล้วว่าซั่น เออ
ฝันมาถึง
อันฝันอันคืนวันอาทิตย์น่ะนะ
อ๋อ
เออ คืนวันอาทิตย์ยามมื้อแลง ยามมื้อคืนวันอาทิตย์พอดี
ครับผม
เออ ก็ได้อันเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินน้ำแดงว่าซั่นเพิ่นว่า เออ
เอาบ่ได้ถวายเพิ่นบ่
ถวายอยู่ ถวายน้ำแดงมาแต่ไหนนะ บัดนี้ก็เลยไปเปลี่ยนเป็นน้ำเขียวซะ เพิ่นเอามักน้ำแดงก็บ่จัก ข้อยไปเปลี่ยนเป็นน้ำเขียวเว้ย กับขนมน่ะ บ่เคยขาดดอกขนมน่ะ เอาตัวเก่าออกก็ใส่ตัวใหม่แทนโลดหั่นนะ เออ อยากกินน้ำแดงแม่ว่าซั่นเพิ่นว่า ฮ้อนเด้เด้เนี่ยเพิ่นว่า เออ อันไปกับอ้ายเพิ่นล่ะ เพิ่นมีสององค์เนาะ เพิ่นน่ะชวนอ้ายเพิ่นไปว่าซั่นว่า
ครับ
เออ ก็เลยว่าไปจังไดล่ะลูกว่าซั่น โอ้ย อันอ้ายเพิ่นพาหอไปว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ ไปเบิ่งมาแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า เออ เห็นแม่ลำบากบ่มีเงินจะถวายผลไม้ถวายน้ำแดงหยังให้ลูกให้เต้านี่ล่ะเพิ่นว่า เลยมาบอกแม่ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นให้อีหยังก่อว่า ให้อัน 145 ว่าซั่นว่า
145
เออ ให้ 145 ว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นไปเบิ่งเลขล่างมานั่นได้ 40 ว่าซั่นเพิ่นว่า
เอ้า ได้ 40 อีก
เออ
ห่วย
ข้างล่างน่ะเพิ่นว่า
มันคือคักแต่ละอันนี่
เออ เพิ่นว่า เออ
เอ้า
นั่นล่ะแม่ เออ คักแม่ 100 เปอร์เซ็นต์เลยว่าซั่นเพิ่นว่า เออ
100 เปอร์เซ็นต์เลย
เออ 100 เปอร์เซ็นต์มันว่าน่ะ
โอ้
เออ โอ้ย อันเลยว่าอันก็เลยตื่นขึ้นมาฮู้เมื่อเนาะ ยามมื้อเช้าที่บ่าวที่โทรพอดีหั่นล่ะ ถวายน้ำเพิ่นแล้วก็เลยนอนพักหนึ่งไข้ ข้อยว่าสิรับโทรศัพท์ให้เจ้า ข้อยมืนตาบ่ขึ้น ข้อยกินยาพาราเห็นไหม เออ ก็เลยแบบเงือบไปตื่นฮู้เมื่อขึ้นมา อันบัดนี้ เอ้า เบอร์เจ้าตัวข้อยแบบว่ายังไข้ยังโตฮ้อนเนาะ เอาน้ำใส่ผ้าเช็ดก็ของอยู่หั่นนะ
ครับ
กินยาแล้วบ่ลด ก็เลยไปจับกุมารไข่ในพานครู แล้วก็เลยว่า เอ้ย ลูกเอ้ย คันถืกกันสามตัวตรงหรือว่าสองตัวนี่ แม่ก็สิขึ้นน้ำแดงให้เก้าขวดกับน้ำมะพร้าวในห้องตำหนักนี่ล่ะ ในห้องพระแม่นี่ล่ะ สิถวายผลไม้เฮ็ดให้จุกเจีย ก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ก็เลยว่าอันนั้น ให้อันนักข่าวอันของบ่าวที่ถืกนี่เด้อ ลูกก็น่ะ ก็จ่มนำเพิ่นอยู่ในห้องพระหั่นล่ะ
ครับ
ให้เพิ่นถืกนำแหน่ลูกซั่นดอก เพิ่น ผู้ใดก็อันถืกแล้วก็สิได้น้ำแดงตัวละลูก ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ
เพิ่น พออันเมื่อคืนเพิ่นว่ามาเข้าฝันอีกหั้นนะ
ครับ
มันว่า 100 เปอร์เซ็นต์ว่าซั่น มันว่า
โอ้ มาย้ำอีกว่า 100 เปอร์เซ็นต์อีก
เออ มันมาย้ำอีกว่า 100 เปอร์เซ็นต์ เออ มันว่ามันถือไข่มาให้อีกสี่หน่วยพุ้นน่ะ เออ
ไข่สี่หน่วยอีก
เออ อ้ายกับน้องถือมาคนละสองหน่วย เออ เออ ก็เป็นสี่แม่นบ่ล่ะ บัดนี้มันก็เลยว่า เอามาจากกองสลากว่าซั่น เพื่อที่ให้เลขมันเข้าอยู่นำลูก ให้ลูกอุ้มไว้ว่าซั่น มันว่า
โอ้
เออ ก็เลยว่า เออ มันมาย้ำอีกก็สิบ่อันนั้นบ่ ก็ซื้ออันเลขสามตัว 145 ก็ตัดเอาเนาะ ตัดเอา ก็เลขอันที่บอกรอบแรกนั่นเด้ อันนั้นที่ว่าอันอยู่ในห้องพระที่เพิ่นบอกเป็นเสียงหั้นนะ 045 มันก็คล้ายๆ กันอยู่เด้บ่าวที่ อันนั้น 045 อันนี้ 145 มันก็ขึ้นแต้ม ขึ้นแต้มลดแต้มเนาะ
ศูนย์กับหนึ่งทดแทนกันได้
แม่นบ่าวที่ เออ ข้อยก็ว่าข้อยสิซื้อจบเจียอยู่เด้ล่ะ
เออ
แล้วก็เลยว่า โอ้ย บักหล่าให้มันถืกแน่เด้อ ว่าซั่น มันว่า 100 เปอร์เซ็นต์ มันว่า
โอ้ ได้ยินชัดเจนเลย
เออ มันบอกชัดเจนเด้ล่ะ เออ บอกชัดเจนปานนี้แม่ก็เลยว่า โอ้ มันมาย้ำอีกตัวนี่ว่ะ มันมาบอกแล้วเด้ คืนวันอาทิตย์ บัดเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่ของคืนวันจันทร์นี่นะ มันมาบอกว่า 100 เปอร์เซ็นต์ ว่าซั่น มันว่า ไปเบิ่งมาแล้วแม่ 100 เปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นว่า ก็เคยถืกกับมันได้ล่ะ เคยถืกเลขสามตัวกับมันมาสองเทื่อแล้วเด้ล่ะ อันบ่าวที่
ได้มา ได้มาฝันนี่บ่
เออ ได้มาฝันมันบอกแบบนี้ล่ะ เออ โอ้ กุมารไข่นี่ล่ะ เออ เออ ได้มามันก็บอกเลย ว่าถืกโต๊ด มันบ่ถืกตรง มันถืกแต่โต๊ดนำมันสองเทื่อล่ะ
อ๋อ
ข้อยก็ได้นำมัน 20,000 เลยเด้ สองรอบเทื่อละ 20,000 นี่
อ๋อ วันนี้อย่าเป็นโต๊ดเรื่องวันนี้ขอให้ตรงๆ
เออ ได้เป็นโต๊ดเนี่ยว่า ข้อยก็เลยว่าสิเฮ็ดแบบอันหกประตู คือแบบมันคืออันชุดนั้นมันเคยให้มา ข้อยถืกนำมันสามตัว ได้งวดละ 20,000 นำมันอยู่เด้ล่ะ ได้วันเดือนสิงหาน่ะแม่ เออ ข้อยได้ช่วงนั้นล่ะ ช่วงเดือนสิงหาน่ะ ได้สองงวดซ้อนเด้ ได้เป็นโตดเบิดบ่าวที่เลยข่อยน่ะ
อ๋อ โอ้ย จะแม่น ขอให้มาเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อันพ่ออันไทบ้านนั้นได้นำข่อย ได้ไทหมู่บ้านนั้นได้นำข่อยนะ เขาเจ้าโอนมาคนละ 300 500 โอนมานั่นก็ให้มาซื้อหมากไม้ให้มันหั่นแหม เออ ผู้ใหญ่บ้านก็โอนมาได้ ขนาดผู้ใหญ่บ้าน แม้แต่พระอยู่วัดบ้านหมู่ข่อยก็ยังโอนมาให้หมู่ข่อยเนาะ เออ เพิ่นว่าบ่เชื่อก็เป็นตาเชื่ออยู่เด้ เพิ่นว่า เออ
เออ ฝันเพิ่นมา นั่นแหละ ฝันคืองวดนี้นี่แม่นบ่
เออ งวดนี้ล่ะ พวกพี่ชาย อันพี่ชายหนูนั่น อันที่ว่าเดือนสิงหาน่ะ เพิ่นถืกเลขอันสองตัว เพิ่นบ่ได้เอาซื้อเอาสามตัวเนาะ เพิ่นตัดเอาสองตัว พี่ชายหนูถืกนำ 100 หนึ่ง เพิ่นดีใจว่าซั่น เออ นอนหน้า บัดนี้พอถืกนำหนูงวดหนึ่ง บัดนี้ไทกลางบ้านมาถามว่าถืกนำไอ้ไผบัดนี้ แล้วเอาฮู้กันหมดบ้านบัดนี้ยังว่า โทรเอาเลขนำหมดบ้านบัดนี้ เออ เพิ่นว่าสิฝันแม่นน่ะนะ
คนนี้ว่าสิโทรมาถามว่าปู่เพิ่นให้เลขมาหรือยัง
อันพระน่ะบ่
แม่น
เพิ่นให้อัน 980
เอ้า สิมาส้นกันกับเขาคักแท้
อัน 980 กับเพิ่นให้อันนี้ยังก็ 840 แหม มันก็คล้ายๆ กันอยู่เด้ เพิ่นให้เพิ่มมาสองหาง
980 กับ 840
เออ แต่ว่าเลขสองตัวเพิ่นก็ให้อัน ให้ 40
เอ้า
เออ เพิ่นว่าบ่ถืกแต่หลักหัวว่าซั่นเพิ่นว่า หลวงตาว่า
หลวงตาว่าบ่
เออ
อ๋อ
กับอันเลขชุดอีหยังที่ว่า 500 น่ะ เออ อย่าลืมเด้อ เมื่อเพิ่นไปเอาคืนเลขนี่ เพิ่นไปเอาเมื่อว่าเมื่อวานนี่เด้ อันเป็นวันปิยะอันเนี้ย เพิ่นไปเอานี่
เอาผม เอ้ย ไผบอกผมเหรอบ่
เออ ก็บอกเลยเด้ 500 อันเด้จัน
อ๋อ เอาลงในคลิปนั่นบ่ เออ แม่นๆ ลงในคลิปแรก
นั่น เออ 500 นั่น แต่ว่ารอบนี้เพิ่นได้มาอัน 980 กับอัน 840 เห็นไหม 840 804 หั่นนะ เฮ็ดหกประตูเอา เออ นั่นน่ะ
ครับ
กับอัน 40 เพิ่นให้ว่า เอ้า คล้ายๆ คือกุมารแท้ก็ยังว่าเบาที่ เออ
ครับผม โอ้
ค่ะ
มัก
ก็ลองเบิ่งน่ะค่ะ
มักนำอยู่ 40
ก็ว่าสิซื้อเลขของกับเลขหลวงตามีซ้ำเนี่ยล่ะ เฮ็ดหกประตู ซื้อบนซื้อล่าง มันก็บ่ได้หลายเด้ล่ะ
แม่นแม่นแม่น
เลขมันคล้ายๆ กันแม่หนูว่า
ผมครับ เป็นจังได๋ไข่เหรอ
ก็ซื้ออันจังได๋ก็อันบ่าวที่ก็ซื้อถิ่มไว้ให้กุมารไข่ พอได้กุมารไข่ได้น้ำแดงนำแน่จ้ะ
อ๋อ ครับผมครับ
เออ เลขสามตัวอัน 10 คูณ 10 นั่นก็ได้ 6,000 อยู่เด้อ เออ ซ้ำ 20 คูณ 20 ก็ได้ 12,000 เด้บ่าวที่ ถ้าแม่นซื้อ 100 คูณ 100 ได้ 60,000 หาบ่ได้เด้ เขาสิว่า อู้ กูคือซื้อหน่อยเด้ สิว่าเด้เนาะ
เออ เออ มา เอา
เว้าเพื่อนเงิน 100 ก็ได้สองสามหางพุ้นละวะ คันตัวละ 10 คูณ 10 นั่นบ่าวที่เอ้ย
ครับ
เลขสามตัวมันได้ 6,000 พุ้นเด้อ มันก็คุ้มอยู่เด้
ครับ เอา
ซื้อตามเงินเฮาหน่อย
ขอบคุณหลาย
จ้า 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 จ้า
ครับ ครับ ขอให้โชคให้หมานครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ